คราวนี้เวลาเรารู้อะไรบางอย่าง ถ้ารู้ตรงตามความเป็นจริงตามธรรมชาติ คำถามไม่มีต่อ ไม่จำเป็นต้องปรุง ถูกไหม ต้องปรุงไหม เรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องตายไหม ต้องปรุงอะไรไหม มีไหม ไม่มี ไอ้ปรุงอย่างอื่น เช่นปรุงว่าหลังจากตายไปยังไงอีกเรื่องนึงถูกป่ะ แต่คำว่าตายอ่ะ ตายความหมายอะไรไม่รู้อ่ะ แต่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยแหละ ชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันต้องตายออกไปเนี่ย มันคือเรื่องจริงนี่หว่า ถูกไหม เพราะนั้นเฉพาะเรื่องความตายที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราจะมีคำถามอะไรกับมันไหม เฉพาะความตายนะ ไม่ได้บอกว่าก่อนตายหรือหลังตายนะ ตายเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติถูกป่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นสัจจะความเป็นจริง จริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นต้องปรุง ถูกปะ แต่อยู่ดีๆเลยอ่ะ เรายังไม่รู้เลยเลย ไม่เคยเรียนรู้เลยเลย เราไม่ปรุงเลยได้ไหม ได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> โอเคไหม อ่ะ เอาเรื่องอย่างนี้ก่อน ค่อยๆนะ เวลาเราไม่รู้อะไร เราต้องปรุงด้วยปัญญา โอเคไหม